จริง ๆ มีนะฮะเสร็จเสร็จจากตัวนี้เราก็ไปต่อ
เออ
<laughs> ใช่ฮะ
ไปต่อคือ ไปซ้อมหรือว่าไป
ไปซ้อมต่อ
ไปซ้อม
ไปซ้อมต่อฮะใช่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงช่วงทำงานไปด้วย แล้วก็แบ่ง session ในแต่ละวันเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ตใช่ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มเก็บ พวกแบบ process ใช่ฮะ
เราพยายามใช้ตารางที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์
ครับ
ก็มี balance balance แหละครับ
<laughs>
คือเราก็เหมือนเหมือนคุยกันอยู่แล้วนะว่าเดือนนี้ต้องเป็นเดือนที่อาจจะเป็นเดือนที่งานหนักนิดนึงสำหรับพวกเราอะไรเงี้ยครับเพื่อความพร้อมใดๆก็แต่ก็ไม่หวั่นไม่กลัวเพราะว่าพอมันใจสู้เนาะมันเหมือนแบบเห็นทุกคนให้การตอบรับกับแบบคอนเสิร์ตดีมากก็เลยยิ่งแบบ
ครับ ครับ ไม่หวั่นไม่หวั่น ใช่
เออยิ่งมีกำลังใจไปซ้อมทุกวันทุกวันแม้ว่าบางวันอาจจะต้องแบบเลิกดึกหน่อยหรืออะไรเราก็รู้สึกว่า
ครับ
มันก็คุ้มถ้าทุกคนจะได้ดูผลงานที่ดีอะไรเงี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับความพร้อมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเราที่จะถึง
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอฮะเอาเป็น process Ken Namping แล้วกันนะ process อื่นเก่งอาจจะไม่ได้รู้ scope
ครับ
ถ้าเป็น Ken Namping ก็ประมาณ ห้าสิบได้นะใช่ฮะ
เจอแล้วนะ
ห้าสิบใน session session เบื้องต้น
ในเซตของตัวเอง
อ๋อของของของตัวเอง
นะฮะ ใช่ใช่ครับ
อ่างั้นลองเต้นให้ดูหน่อย
ใช่ครับ
นั่นแน่
ฮะ
อ่า
อเล็กคิม
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตอนขอย้อนกลับไปวันที่ขายบัตรตอนนั้นเซอร์ไพรส์ไหมคะว่าแบบทุกอย่างมันรวดเร็วมากเลยเนาะ
ครับ โอ้เซอร์ไพรส์มากครับเป็นอะไรที่แบบ
เซอร์ไพรส์ครับ
รู้สึกว่า เกินเกินเกินความ เขาเรียกว่าอะไรเกินความคาดหวัง
คาดหมาย
คาดหมาย
คาดหมาย เกินความคาดหมายไปมากเลยฮะใช่ก็จริงๆเรารู้สึกว่า
ลุ้น
Impact อะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วตอน ดี เอ็ม ดี Land รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเกินฝันมากสำหรับเด็กใหม่อย่างพวกเราอะไรแบบเนี้ยแต่พอทีเนี้ยมันเป็น session ที่เราต้องมีความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห เราเราเราจะทำถึงไหมแบบพี่ๆจะอยากดูเราไหมอะไรแบบเนี้ยแต่วันวันที่เปิดบัตรมาโอ้โหก็ พี่ๆแบบ ให้การตอบรับดีมากครับใช่
ก็เลยเปิดรอบสองตามที่คุณเฟิร์ส spoil ไปเลย
<laughs>
ก็เพื่อให้หลายๆคนได้มีโอกาสได้แบบมาคอนเสิร์ตกันนะครับจริงๆ
ครับ
ก็ดีใจเกินกว่าที่คิดไว้แบบอย่างมากมายก็รู้สึกว่า จะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับก็ฝากแบบแฟนๆทุกคนส่งกำลังใจให้ด้วยครับช่วงนี้น่าจะต้องการกำลังใจกันเป็นพิเศษ
ครับ ใช
ฝากด้วยค่รับ
มันกดกดดันไหมเพราะความว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยกดดันตัวเอง
กดดันนะ กดดันมากอย่างอย่างที่บอกว่าพอเป็น session ดี เอ็ม ดี Land เนี่ย มันตอนนั้นก็ กดดันแล้วนะแต่พอเป็น
เออ
session ที่แบบเราต้องต้อง เขาเรียกว่าเป็นเป็น main คอนเสิร์ตอะทั้งเราทั้งสี่คนเป็น main คอนเสิร์ตก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ ทุกคนคุ้มค่ากับกับราคาบัตรที่จ่ายไปใช่
อย่างตอนซ้อมๆมันมีอะไรที่แบบว่าขัดขัดขัดแบบว่าที่เราไม่ค่อยมั่นใจหรือมันติดขัดอะไรตรงไหนบ้างไหม ที่ตอนซ้อม
จริง จริงๆทุก อันนี้ spoil แล้วกัน
ยังไงยังไง
โอ้โหแล้วก็พูดเลยเหรอ
ได้ได้ไปเลย
จริงๆ ทุกเพลงอ่ะค่อนข้างที่จะ challenge
อ่า
มากฮะใช่ก็ก็มีมีบ้างที่ที่รู้สึกว่าอาจอาจจะต้องต้องฝึกเยอะหน่อยต้องพยายามเยอะหน่อยครับผม
อืม
แปลว่าไม่มี
ของน้ำปิงก็ร้องเพลง ฝึกร้องเพลงเยอะช่วงนี้นะ
ครับ
คือสลับกันพี่เก่งก็จะไปเรียนเรียน
อ่า
อ่า
เต้นแบบว่าหนักหน่อยนะปิงก็เรียนร้องเพลงเยอะหน่อยอะไรครับคือทุกคนก็มาเหมือนมาเติมเต็มกันมาแบบช่วยส่งเสริมกันอะไรเงี้ยบางทีเรามีคำถามเรื่องเพลงเรื่องร้องเพลงเราก็ปรึกษาเขาบ้างอะไร
ครับ ครับ
ครับ
เงี้ย
ครับ
แปลว่าในคอนเสิร์ตนี้จะไม่ได้เห็นแค่เพลงในเขมจิราใช่ไหม
อาจจะเห็นอเล็กคิมก็ได้อะ
เอ้ย
เออ
เป็น guest เหรอ
เก็ตตัวเองเหรอ
เป็น guest ตัวเองเป็น guest ตัวเองอะ
เพราะว่าเมื่อกี้จะพี่บอกว่าพี่เก่งไปเรียนเต้นแปลว่าโหแล้วบนเวทีต้องลุกเป็นไฟเท้าไฟแน่นอน
อ้าว
ทำไมต้องบอกอย่างนั้นล่ะ
ไม่ควรหลุด
มียังไงก็มีแน่นอนนะคอนเสิร์ตยังมียังไงก็มี
อ่า
session ที่ต้องเต้นอยู่แล้วใช่
เออ เพลงคู่หวานไหมคะ
อะไรนะครับ
เพลงคู่หวานไหม
หยดย้อยฮะ
เอ้
ยอม
เฮ้ย
ย
บอกเลยว่าไม่ต้องรอเดือนห้าก็มีน้ำผึ้งให้กิน
เอ
เออมันต้องอย่างนั้นแหละ
อ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
เออ
เอ้ย
นั่นแน่
พี่เก่งพี่ต้องจ่าย
อันนี้
ไม่ไม่กระสิทธิ์
ค่าลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย
เฮ้ยติดไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เก่ง
อ่ะไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
โทษนะ
อ่ะ
โอเค
อ่ะขอแต่ว่าคือเพราะความฮอตของคอนเสิร์ตเราก็เกิดดราม่าขึ้นมาว่ามีคนเอาบัตรไปขายราคาสูง
ครับ ครับ
โกงราคา
โอ้
โอ้อันนี้เป็นอะไรที่พูดมาตั้งนานแล้วว่าไม่ควร support เด็ดขาดอะอยากจะอยากจะ มันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นทุกที่เนาะ ทุกทุกที่ที่ ที่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลยซึ่งเป็นอะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเกิดขึ้นด้วยอยากให้
ครับ
พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของคนที่ เขาอยากจะเข้ามาดูเราจริงๆมา support เราจริงๆใน ในเหตุผลที่ สมเหตุสมผลกับราคาแต่พอมันเป็นบัตรที่เอาไป up อีกทีนึงเนี่ยเก่งว่ามันค่อนข้าง overprice ไป ใช่ฮะแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วยไม่ถูกต้องด้วยฮะ
อย่างเราสงสารแบบแฟนคลับที่แบบกดไม่ได้อะไรอย่างงี้ไหม
ผมสงสารมากคือ มีพี่ๆเยอะเลยอ่ะเดินมาบอกว่ายังไม่ได้บัตรเลยยังไม่ได้บัตรเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งในใจเราก็เป็นห่วงว่าแบบคือไม่อยากให้พี่ๆไปซื้อบัตรบัตรอัพที่มันที่มันเขาเอาไปขายอ่ะมันมันรู้สึกว่า
อืม
มัน มันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่
ครับ
โกรธไหมอ่ะเพราะมันเป็นความตั้งใจของเราแต่กลายเป็นว่าแฟนคลับที่แบบเขาอยากจะมาดูเราเจอแบบ
ก็จริงๆก็รู้สึกอยู่ตลอดครับเพราะว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะสนับสนุนอยู่แล้วด้วยเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์
อืม
ก็หมายถึงว่าเขาไม่ คือพูดว่าไงคนที่อยากดูจริงๆก็ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเขาก็เอาสิ่งนี้มาเป็นการหาเงินซึ่งเรารู้สึกว่ามัน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่เราอยากสนับสนุน แล้วก็เราพยายามกันอยู่นะครับ
ครับ
อย่างมีการที่มีการปรับรอบให้มีการกดหน้าเคาน์เตอร์ อะไรเงี้ย หรือ หรืออะไรเงี้ย มันคือมีการทดลองกันอยู่ว่า
ครับ
จะใช้วิธีไหนในการที่จะช่วยให้ ให้มันลดการแบบมีบอตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือถ้าพูดตามตรงคือเขาก็คิดค้นอะไรมาแข่งกับเราตลอดเวลา
ครับ
คือก็หวังใจว่าในอนาคตต่อไปมันจะมีแบบอะไรที่มันสามารถช่วยให้เราแบบช่วยคัดกรอง แล้วก็ช่วยให้มันแบบคนให้คนที่ได้อยากไปจริงๆได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาซื้อในราคาที่มันแบบโอเวอร์อะไรเงี้ย
ครับ ใช
บางทีเราเห็น่เราก็ยังตกใจว่า
มันขนาดนี้เลยเหรอ
ราคามันสูง
ใช่ สูงมากแล้ว
พี่จะพี่จะสร้างบ้านเลยเหรอ แล้วแบ่งให้หนูหน่อยได้ไหมหรือยังไง
ใช่
หรือคือมันมันแบบอลังการมาก
เอามาเท่าก็
เอาฝาก
ก็เรียกว่าทางค่ายกำลังจัดการอยู่แล้วกำลังดูอยู่ว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ๆ
ตอนนี้คือดำเนินการเริ่มเริ่มดำเนิน
ค่ายก็ ก็รับ รับ feedback ครับ ก็มี มีสอดส่องอยู่ตลอด แล้วก็จริงๆ จริงๆเขาก็มีดูว่าแบบหาวิธีการจะยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยคือเดี๋ยวรอทางค่ายน่าจะมีวิธีการที่จะช่วยตรวจสอบ
จ้ะ ครับฝากบอกอะไรหน่อยถึงแบบคนที่ทำแบบอะไรแบบนี้อยู่
ครับ หยุดเถอะครับ
เออ
ใช่ครับ อย่างน้อยถ้าไม่ เอ่อ สงสารศิลปินก็สงสารคนที่ศิลปินรักหน่อยครับ ใช่ครับ ก็จริง ๆ แฟนคลับเขมจิรามีทุก session นะ มีทุกช่วงวัย ซึ่งน้อง ๆ เป็นบาง บางคนเป็นวัยเรียน วัย วัยเพิ่งทำงาน อะไรแบบเนี้ย กำลังก็อาจจะไม่ได้เยอะ อะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูพวกเราจริง ๆ อยากให้ทุกคนได้มาเจอพวกเราจริง ๆ ก็หยุดเถอะครับพฤติกรรมแบบนี้ครับ
เออ
ครับกับเรื่องซาแซงที่พวกเราโดนคุกคามเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยังเกิดความกงความกลัวกันอยู่ไหมสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
ซาแซงนะครับ
ที่โดนที่โดนคุกคาม
ยัง ยังมีความกังวลอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆเรื่องของ Hate Speech Hate Trend หรืออะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่เราเผชิญหนักมากในช่วงนี้ซึ่ง
อืม
ซึ่งมัน มันเลยเถิดไปถึงขั้นที่มีการขู่ใดๆเนี่ย เรา เรา เราก็เป็นห่วงตัวเองเนาะ เป็นห่วงทุกคน เพราะว่าพูดตามตรงความเก่งน้ำปิงคือความแบบ ความเดินถนน ความกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ความแบบ
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราที่พยายามจะใกล้ชิดกับคนมากขึ้น กลายเป็นว่าเราก็เริ่มพะวงว่าแบบ
เริ่มกังวลเริ่มแบบไปไม่ถูกว่าจะต้องทำตัวยังไง
เราเริ่มใช่เราเริ่มต้องแบบ ถ้ากินต้องไป ไปกินในที่ที่มันไพรเวตขึ้นไหม
<chuckles>
หรือต้องเวลาเจอที่ในเวลาที่ไม่มีการ์ดหรืออะไรเงี้ย มันก็ต้องคิดเพิ่มเยอะขึ้นพอสมควร เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีเลย เราก็ไม่มีทางรู้ว่าเขาเจตนาจริงหรือไม่จริง เพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริง คนที่เสียใจที่สุดคือพ่อแม่ของเรา คือแฟนคลับของพวกเรา คือตัวเราเอง ไม่ว่าใครจะต้องเจออะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากให้มีศิลปินคนไหนเลยที่ต้องมาแบบมาเจออะไรแบบนี้ ก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ตอนนี้ค่ายเราก็พยายามดำเนินการอย่างเต็มที่ มีการ
ดูแล
ดูแลที่มากกว่าดูแลแล้วตอนนี้คือมีการดำเนินการใช่
ป้องกัน ครับ save อะไร
ครับ
เพราะว่าเจอกันอีกทีก็น่าจะเจอกันในที่ที่มันว่าด้วยเรื่องกฎหมายแล้วอะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการเลยเถิดที่มันเราก็รับไม่ได้เนาะจริงๆไม่ใช่แค่น้ำปิงแต่คนอื่นใน
ครับ ครับ
คนอื่นด้วยในค่ายใช่ไหม
ค่ายด้วย รวมถึงการแบบหมิ่นประมาท การ fake news อะไรเงี้ย ตอนเนี้ยเราก็เต็มที่เลย เพราะว่าจริงๆเรารู้สึกว่ามัน คง คงไม่ไหวแล้วเหมือนกันที่จะแบบว่า
แต่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมหรือว่ายังไม่ยังไม่หายไปเลยยังมีอยู่เรื่อยๆป่ะหรือว่า
ยังโดนไหม
ยัง
ตอนนี้มันเริ่มเบาลงแล้วหรืออะไร
กระแส
คิดว่าก็เริ่ม เริ่มเบาลงแล้วครับก็
ครับ
ก็ค่ายพยายาม save พวกเราอย่างเต็มที่เหมือนกัน พยายามคุยกับทางทีมกฎหมายอย่างเต็มที่ว่าจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรู้แล้วว่าแบบใครใด ๆ อะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน track ง่ายมาก พูดตามตรงว่าเรารู้เลยแหละว่าใครเป็นคนโพสต์
ครับ
แต่ว่า
อ่า
ตอนนี้ต้องให้กฎหมายเป็นการแบบดำเนินไปก่อน
ครับ
อะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ทางค่ายก็ช่วยศิลปินของพวกเราอยู่
ช่วยดูแล support พวกเราเต็มที่
ใช่ ๆ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert น้องๆนะคะ